เอ้ยกินแล้ว
อยู่
ความยาวเนี่ยเอ้ยกินแล้ว
อยู่
มาแล้วแล้วแล้วป่าที่แล้ว
สาวไปในนั่นเลยเหี้ย
กูสาวเลยกูสาว
อยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อยู่โอ้นี่
นี่นี่นี่
โอ้ยี่สก
ยี่สกไอ้เหี้ย
เอาขึ้นมาด่วนเลยเฮีย
ยี่สกครับ
ขึ้นมาด่วนเลย
อยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่อ่ะว่ามันวิ่งอย่างนั้นวิ่งแบบวิ่งปื๊ดเลยอ่ะ มึงวะเนี่ย นี่มาตอดเหยื่อกูเนี่ย
เออ
บาสเร็ว บาสเร็ว ตักให้หน่อยตักให้ก็ได้
อันนี้มันนี่อ่ะมา
ยี่สกยี่สก
ตัวเล็กไม่ใหญ่มาก
โอ้ตัวแรกก็เฟี้ยวเลยตัวแรกก็เฟี้ยวเลย ไป
เอาละครับท่านผู้ชม
ได้เวลากินข้าวแล้วไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไม่กินข้าวจนกว่าจะได้ปลาแต่เด้อ
มาแล้ววะ
ยี่สกเลยอะ แม่งวิ่งแบบจรวดอะฟีดฟีดฟีด